ค่ะ
เอ็ม แอล ที ศูนย์สามสี่ นะครับกรกันคิดดี Mister Landscape จังหวัดพังงานะครับ
M เอ็ม แอล ที ศูนย์สองเก้า แทร็คเตอร์ ไชยพัทธ์ พิลึกนะครับ ตัวแทนจังหวัดปทุมธานีครับ
อ่ะเราคิดว่าเรามีข้อดีอะไรที่จะมามัดใจกรรมการในวัน final วันที่
ข้อดีก็คือ
มันมีหลายอย่าง
ใช่ มันมีหลายอย่าง
มันมีหลายอย่างเราคิดว่าอะไร
คือขออุบไว้ก่อนเนี่ยหรอ
อุบไปก่อน
แรงมากเลยอ่ะผู้ชมทางบ้านก็ไม่รู้เลย
ของดี
ของดีต้องเก็บไว้โชว์ที่หลังครับผม
ของดีมีโชว์ที่หลังครับ
อ่า
<laughs>
แล้วเรามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างกับการมาประกวดในครั้งนี้ครับ
ก็มีการดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็อ่าศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ในจังหวัดที่เราลงนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพ
ก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ฝึกพูด ฝึกพูด ฝึกเอ่อทดสอบตัวเองตลอดว่าเราควรจะพูดอะไรให้เหมาะสมและสถานกับสถานที่
เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามของตัวเองหน่อยค่ะ
ครับอ่า TikTok ก็มีชื่อกรกันคิดดีนะครับ เป็นภาษาไทย ไอ จี พีมกรกัน พีม underscore กรกรกันนะครับ แต่ก็ Facebook กรกันคิดดีภาษาไทยเหมือนกัน
เอาแบบง่ายๆของพี่แทรกเตอร์เลยก็แทรกเตอร์พี่ลึกครับ เขียนว่าแทรกเตอร์แล้วก็พี่ลึกก็จะเจอใน Facebook เลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ